คนร้านหนึ่งแชร์ก่อนนะจ๊ะ คนร้านหนึ่งแชร์ คนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แชร์ไม่ขึ้นเพราะว่าเพจปิดกั้นนะจ๊ะ แชร์ไม่ขึ้นเพราะว่าเพจปิดกั้นนะคะ ทุกคนขาใครอยากรอรัฐบาลไทยวันนี้แม่นรินนะคะ คนร้านหนึ่งแชร์และไปที่ลิงก์ด้านล่างห้องเจ๊ดวงค่ะ ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนสัญญากับนรินก่อน วันนี้วันแรกในการปล่อยสัญญากับนรินว่าถ้าได้แล้วจะยังไม่ให้ใครเพราะเดี๋ยวเลขอันทุกคน ไปก่อนเด้อลิงก์ด้านล่างเด้อลิงก์ด้านล่างห้องเจ๊ดวงนะคะ ถ้าใครอยากได้รัฐบาลไทยแม่นรินวันนี้รีบเข้าและอย่าเพิ่งให้ใครอย่าเพิ่งให้ใครนะคะถ้าบ่อยากให้เลขอันฝากไปก่อนห้องเจดวงลิงก์ด้านล่างเด้อแถมห้าน้อยให้พร้อมตอนคำแม่สิว่างเล่าให้เด้อตอนคำแม่สิว่างเล่าให้แต่ว่ามือนี้ขอปล่อยรัฐบาลไทยมองนี้ก่อนใครอยู่ห้องเจดวงแล้วกดเลขเก้าให้แม่นรินหน่อยค่ะใครอยู่ห้องเจ๊ดวงแล้วกดเลขเก้าให้แม่นรินหน่อยจ้ะทุกคนค่ะใครอยู่แล้วกดเก้ามาค่ะใครอยู่แล้วกดเก้าให้รู้ค่ะรอรับในห้องได้เลยค่ะห้องนี้ห้องแรกในการฝากดวงรัฐบาลไทยวันนี้นะคะห้องเจ๊ดวงตรงนี้นะคะทุกคนจ๋ารีบเข้าและขออนุญาตให้ในห้องให้ในห้องเท่านั้นเพราะอะไรหนึ่งเป็นห้องที่ถูกโฉลกสองที่สำคัญทุกคนจ๋าต้องเป็นเจ๊ดวงเท่านั้นสามป้องกันมิจฉาชีพสี่ป้องกันเลขอันเดอร์ลิงดันลางเดอร์บ่ต้องขี่คานเขาเด้ออย่าขี่คานเข้าไปในกลุ่มเด้อทุกคนเด้อรีบเข้าไปใครอยู่แล้วกดเก้าและให้บอกแอดมินเลยว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินทุกคนจ๋าต้องบอกแอดมินด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินวันนี้เม็ดเดียวนะคะดูวันให้เรียบร้อยนะคะนรินไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบถึงปล่อยนะคะทุกคนจ๋าถ้าใครว่าช้าทุกทีนรินก็ปล่อยแบบนี้นะคะสิ้นสุดการรอคอยนะคะทุกคนจ๋าที่ห้องเจ๊ดวงอยู่แล้วรีบเข้ากดเก้าและอย่าพึ่งบอกใครเก็บไว้ซื้อแต่เจ้าของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเลขสิอันเด้อลิงดันลางหมองนี้เด้อทุกคนเด้ออยู่แล้วกดเก้าบอกแม่นรินนำเพราะว่าแอดมินเบิ่นสิถาเบิ่งอยู่เด้อผู้ใดบ่ทันได้แชร์แชร์เปิดซับเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้เจ้าของนำบ่แม่นอยู่ซื่อๆบ่แชร์เด้ทุกคนในเพจปิดกั้นทุกคนมาเจอไลฟ์สดถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ในภาวะที่เพจปิดกั้นมาเจอไลฟ์สดตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าถือว่าโชคดีมากทุกคนดูดีๆนะชื่อห้องเจ๊ดวงนะดูดีๆเด้อดูดีๆเด้อชื่อห้องเจ๊ดวงนะคะเป็นห้องที่ถูกโฉลกด้วยเป็นห้องที่ถูกโฉลกด้วยเข้าไม่ได้ดูที่หน้าเพจแม่นรินปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะปล่อยวันนี้ไม่ต้องเอาลงกลุ่มใดทั้งนั้นเก็บไว้เฉพาะเจ้าของเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะคะเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะคะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวจะอั้นใช่ค่ะเจ๊ดวงเท่านั้นที่ลิงก์ด้านล่างเลยสวัสดีพี่นิดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสบายดีนะคะสวัสดีทุกๆคอมเมนต์พี่ทิมใช่เลยค่ะห้องเจ๊ดวงนะคะห้องแรกนะคะทุกคนจ๋าและเป็นห้องที่ถูกโฉลกมีรัฐบาลเวียดนามให้ด้วยและถ้าลาวมาแม่นรินก็จะลงในห้องนี้ที่สำคัญแอดมินตอบไวตอบเร็วแอดมินตอบไวตอบเร็วมากนะคะอย่าปล่อยให้ไผจุไวเดอร์เดี๋ยวถือเลขอันวันนี้ให้โชคดีกับห้องแรกใครได้เป็นห้องแรกถือว่าโชคดีนะคะไปกันที่ลิงก์ด้านล่างจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครรอรัฐบาลไทยวันนี้นะจ๊ะ ใครรอรัฐบาลไทยวันนี้นะคะขอคนร้านหนึ่งแชร์จ้ะ ขอคนร้านหนึ่งแชร์จ้ะพี่จ๋าทุกคนค่ะ ขอคนร้านหนึ่งแชร์ค่ะ คนร้านหนึ่งแชร์ก่อนนะจ๊ะคนร้านหนึ่งแชร์คนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน แชร์ไม่ขึ้นเพราะว่าเพจปิดกั้นนะจ๊ะ แชร์ไม่ขึ้นเพราะว่าเพจปิดกั้นนะคะทุกคนค่ะใครอยากรอรัฐบาลไทยวันนี้แม่นรินนะคะคนร้านหนึ่งแชร์และไปที่ลิงก์ด้านล่างห้องเจ๊ดวงค่ะ ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนสัญญากับนรินทร์ก่อน วันนี้วันแรกในการปล่อยสัญญากับนรินทร์ว่าถ้าได้แล้วจะยังไม่ให้ใครเพราะเดี๋ยวเลขอันทุกคน ไปก่อนเด้อลิงก์ด้านล่างเด้อลิงก์ด้านล่างห้องเจ๊ดวงนะคะ ถ้าใครอยากได้รัฐบาลไทยแม่นรินทร์วันนี้รีบเข้าและอย่าเพิ่งให้ใครอย่าเพิ่งให้ใครนะคะถ้าบ่อยากให้เลขอันฝากไปก่อนห้องเจดวงลิงก์ด้านล่างเด้อแถมห้าน้อยให้พร้อมตอนคำแม่สิว่างเล่าให้เด้อตอนคำแม่สิว่างเล่าให้แต่ว่ามือนี้ขอปล่อยรัฐบาลไทยมองนี้ก่อนใครอยู่ห้องเจดวงแล้วกดเลขเก้าให้แม่นรินหน่อยค่ะใครอยู่ห้องเจ๊ดวงแล้วกดเลขเก้าให้แม่นรินหน่อยจ้ะทุกคนค่ะใครอยู่แล้วกดเก้ามาค่ะใครอยู่แล้วกดเก้าให้รู้ค่ะรอรับในห้องได้เลยค่ะห้องนี้ห้องแรกในการฝากดวงรัฐบาลไทยวันนี้นะคะห้องเจ๊ดวงตรงนี้นะคะทุกคนจ๋ารีบเข้าและขออนุญาตให้ในห้องให้ในห้องเท่านั้นเพราะอะไรหนึ่งเป็นห้องที่ถูกโฉลกสองที่สำคัญทุกคนจ๋าต้องเป็นเจ๊ดวงเท่านั้นสามป้องกันมิจฉาชีพสี่ป้องกันเลขอันเดอร์ลิงดันลางเดอร์บ่ต้องขี่ข้านเขาเด้ออย่าขี่ข้านเข้าไปในกลุ่มเด้อทุกคนเด้อรีบเข้าไปใครอยู่แล้วกดเก้าและให้บอกแอดมินเลยว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินทร์ทุกคนจ๋าต้องบอกแอดมินด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินทร์วันนี้เม็ดเดียวนะคะดูวันให้เรียบร้อยนะคะนรินทร์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบถึงปล่อยนะคะทุกคนจ๋าถ้าใครว่าช้าทุกทีนรินทร์ก็ปล่อยแบบนี้นะคะสิ้นสุดการรอคอยนะคะทุกคนจ๋าที่ห้องเจ๊ดวงอยู่แล้วรีบเข้ากดเก้าและอย่าพึ่งบอกใครเก็บไว้ซื้อแต่เจ้าของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเลขสิอันเด้อลิงดันลางหมองนี้เด้อทุกคนเด้ออยู่แล้วกดเก้าบอกแม่นรินนำเพราะว่าแอดมินบัญชีถาเบิงอยู่เด้อผู้ใดบ่ทันได้แชร์แชร์เปิดซับเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้เจ้าของนำบ่แม่นอยู่ซื่อๆบ่แชร์เด้ทุกคนในเพจปิดกั้นทุกคนมาเจอไลฟ์สดถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะในภาวะที่เพจปิดกั้นมาเจอไลฟ์สดตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าถือว่าโชคดีมากทุกคนดูดีๆนะชื่อห้องเจ๊ดวงนะดูดีๆเด้อดูดีๆเด้อชื่อห้องเจ๊ดวงนะคะเป็นห้องที่ถูกโฉลกด้วยเป็นห้องที่ถูกโฉลกด้วยเข้าไม่ได้ดูที่หน้าเพจแม่นรินทร์ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะปล่อยวันนี้ไม่ต้องเอาลงกลุ่มใดทั้งนั้นเก็บไว้เฉพาะเจ้าของเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะคะเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บไว้เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะคะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวจะอั้นใช่ค่ะเจ๊ดวงเท่านั้นที่ลิงก์ด้านล่างเลยสวัสดีพี่นิดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสบายดีนะคะสวัสดีทุกๆคอมเมนต์พี่ทิมใช่เลยค่ะห้องเจ๊ดวงนะคะห้องแรกนะคะทุกคนจ๋าและเป็นห้องที่ถูกโฉลกมีรัฐบาลเวียดนามให้ด้วยและถ้า ลาวมาแม่นรินก็จะลงในห้องนี้ที่สำคัญแอดมินตอบไวตอบเร็วแอดมินตอบไวตอบเร็วมากนะคะอย่าปล่อยให้ไผจุไวเดอร์เดี๋ยวถือเลขอันวันนี้ให้โชคดีกับห้องแรกใครได้เป็นห้องแรกถือว่าโชคดีนะคะไปกันที่ลิงก์ด้านล่างจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี